สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะป้านาถมารีวิวสินค้าเหรียญนะคะ เหรียญที่ เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้ป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะ ส่งมาจาก เชียงใหม่เจ้าค่ะ มาจากเชียงใหม่นะคะ วันที่ส่งวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ ปี สองศูนย์สองสอง เวลา สิบโมงค่ะ มาถึงวันนี้ค่ะ ส่งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ บริษัทแฟดค่ะ ค่ะ มาเปิดกันนะคะ เบามากค่ะ เบา เบามากกล่องนะคะป้านาถมารีวิวว่าในกล่องมีอะไร อ่ะ ให้ชม นี่ค่ะ ที่อยู่ของป้านาถนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า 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 ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณจิตนาถพึ่งไปนะคะ แปดทับสี่สิบเจ็ด หมู่สิบหก ค่ะ ปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ แอนแอนนี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ กล่องนี้นะคะ เขาใช้แล้วเขาพับปลิ้นออกมาข้างในนะคะ เขาก็ใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะกล่องไปรษณีย์กล่องเขาจะหนาค่ะ ใช้แล้วใช้อีกได้ เขาจะประมาณนี้ค่ะ กลับเอา เอา ปิดชื่อก่อน กลับเอาข้างในออกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านนอกเดิมนะคะ แล้วเขาก็ กลับเอาด้านในออกมาค่ะ ทำการส่งมาใหม่ เอ้ย ทำส่งมาใหม่ค่ะ รีไซเคิลกล่อง เอากลับมาใช้แทนที่จะทิ้งขยะใช่ไหมคะ จะทิ้งขยะเป็นรกเป็นขยะก็เอา กล่องที่ใช้แล้วที่เขา ยัง ยัง เอ่อ ของเบาๆอย่างนี้ค่ะ กล่องเขาจะไม่พัง แต่ของป้านาถนะคะ ส่วนมากกล่องจะพัง เพราะว่าน้ำหนักจะเยอะใช่ไหมคะ เอฟ ซี หลายท่านที่รับของป้านาถไปก็คงจะ กล่องสภาพน่าจะ บีแบน นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่ป้านาถอยากได้ เป็นเหรียญที่ป้านาถอยากได้มากค่ะ ก็มี คนเขาเห็นว่าคนนี้มีค่ะ เขาก็ทักไปแล้วให้คนนี้ส่งมาให้ป้านาถนะคะ ป้านาถโอนตังไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ห้าบาทปี ห้าบาทปี สองห้าสี่หก หนึ่งเหรียญ เอามาทายกันว่าเหรียญอะไร ให้ดูเหรียญนี้ก่อนอุ้ยเหรียญนี้สวย เหรียญนี้สภาพดีมากเลย ห้าบาทสองห้าสี่หก ค่ะ เหรียญนี้สภาพสวยค่ะ สวยมาก เหรียญนี้จริงๆเหรียญ เหรียญใหม่นะคะ เหรียญเขาใหม่มากค่ะ สภาพ ถ้าอย่างนี้เรียกว่า ผ่านใช้น้อยไม่ผ่านใช้หรือว่าผ่านใช้น้อยอะค่ะแต่ไม่ใช่ ยู เอ็น ซี นะคะ แบบนี้เป็น ยู เอ็น ซี ไม่ได้เพราะมีคราบนะคะ อ่าพลิกดูด้านหลังอ่านะทุกทุกท่านนะคะพลิกตามป้านาถมาชมกันนะคะว่าเหรียญอะไร อึ๊บนี่ เจอแล้วเหรียญที่อยากได้มากค่ะ เป็นเหรียญไม่ผ่านใช้นะคะ แต่ไม่มีซอง มีคราบ ลายมือนิดหน่อย แก้ไขได้ค่ะ เช็ดออกเช็ดเบาๆก็ออกค่ะ นี่แหละค่ะที่ป้านาถประกาศรับซื้อนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเหรียญนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่สับสนนะคะป้านาถชอบพูดกลับไปกลับมาท่านผู้ชมจะสับสนใช่ไหมคะป้านาถจะพูดเฉพาะเหรียญ ที่ป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญสิบบาทนะคะสิบ บาท สิบบาทไม่ต้องดูอะไรแปลกตรงไหนเลยนะคะดูพศอย่างเดียวนะคะพศตรงนี้เลยนะคะพศเนี่ยค่ะ ดูที่พศอย่างเดียวอย่างเช่นเหรียญนี้เลยนะคะพศ สองห้าสามหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะสองห้าสามหนึ่งป้านาถรับซื้อนะคะ สองห้าสามหนึ่ง สภาพแบบนี้ หนึ่งพัน บาทก็ซื้อได้นะคะ ถึงจะเป็นเหรียญผ่านใช้นะคะสภาพนี้นะคะราคาได้ถึงพันนะคะ ที่ป้านาถซื้อนี่ก็น่าจะถึงพันหรือเกินพันอ่ะคิดว่าเกินเพราะว่าสามเหรียญนี้ป้านาถน่าจะโอนไปสองพัน สองพันเท่าไหร่ป้านาถจำไม่ได้แล้วค่ะป้านาถต้องไปดูในสลิปอีกทีนึง ค่ะ สองพันกว่าค่ะสามเหรียญนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะพศ สิบบาทค่ะสิบบาทหมุนเวียนพศ สองห้าสามหนึ่งนะคะพศสองห้าสามหนึ่ง หนึ่ง เหรียญไอ้ไม่ใช่หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งปีนะคะและอีกปีหนึ่งคือพศสองห้าสี่หนึ่งค่ะ และอีกปีหนึ่งนะคะพศ สองห้าสี่สองค่ะสามพศด้วยกันนะคะที่ป้านารับซื้อนะคะสิบบาทสิบบาทแบบนี้เลยนะคะสิบบาทหมุนเวียนนะคะไม่ต้องไปดูตำหนิไม่ต้องดูพิเศษอะไรเลยนะคะดูที่พศอย่างเดียวนะคะ สองห้าสามหนึ่งสภาพแบบนี้นะคะ ได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพแบบนี้นะคะผ่านใช้นะคะผ่านใช้น้อยค่ะได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะสองห้าสามหนึ่งนะคะ สองห้าสี่หนึ่งถ้าสวยๆก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยขึ้นไปอะค่ะนะคะสองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง ขั้นต่ำก็สามสิบบาทค่ะ สองห้าสี่สองนะคะขั้นต่ำนะคะ สามสิบบาทค่ะสวยๆก็อาจจะราคาอาจจะขึ้นมากกว่านั้นนะคะแอดไลน์ป้านาถมานะคะไลน์ป้านาถนะคะ ค่ะไลน์ป้านาถนะคะเบอร์นี้เลยนะคะแอดไลน์ป้านาถมาถ้าท่านมีนะคะพศที่ป้านาถพูดถึงนะคะพศสองห้า สามหนึ่ง เหรียญผ่านใช้สภาพแบบนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ สองห้าสี่หนึ่งถ้าสภาพสวยๆสภาพแบบนี้ค่ะเกินร้อยค่ะ สองห้าสี่สอง ขั้นต่ำสุดคือสามสิบบาทนะคะขั้นต่ำสามสิบบาทสองห้าสี่สองนะคะ นะคะป้านาถรับ เหรียญสิบบาทสามพศนะคะแอดไลน์ป้านาถมานะคะท่านใดมีนะคะศูนย์หกสองหกสองเจ็ด สองห้าห้าห้าค่ะ ศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถตั้งใจจะเก็บให้ถึงสิบเหรียญป้านาถก็ไม่เคยได้เก็บเลยนะคะก็โดนโดนพักพวกเพื่อนฝูงนะคะ แย่งไปกันหมดนะคะวันนั้นป้านาถมีอยู่สี่เหรียญใช่ไหมคะ สี่เหรียญตอนนี้เหลือในมือป้านาถอยู่เพียงสามเหรียญเท่านั้นเองค่ะ โดนแย่งไปแล้ว โดนเพื่อนๆแย่งไป ค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่สาม สาม สามเหรียญมาใหม่อีกหนึ่งเหรียญก็เป็นสี่นะคะ เป้าหมายป้านาถขอไม่เยอะค่ะแค่สิบเหรียญเองนะคะ ท่านใดมีทักมาอีกนะคะส่งส่งมาให้ป้านาถนะคะ เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์หกสอง หกสองเจ็ด สองห้าห้าห้า add ไลน์มาค่ะ โทรมาป้านาถไม่ค่อยรับนะคะ ป้านาถไม่ค่อยมีเวลารับโทรศัพท์ค่ะ ส่วนมากก็จะขับรถบ้าง ใช้โทรศัพท์อย่างถ่ายทำคลิปอย่างเงี้ยป้านาถมีเครื่องเดียวค่ะ ถ่ายทำคลิปอย่างเงี้ยป้านาถก็รับไม่ได้นะคะ อัปโหลดคลิปก็รับไม่ได้นะคะ add ไลน์ค่ะ add ไลน์เดี๋ยวป้านาถก็ตอบกลับนะคะ บางทีอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ตอบทุกคำถามทุกท่านค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ มีเหรียญมีเหรียญ สิบบาทนะคะ เหรียญสิบบาทปีนี้นะคะ ทักป้านาถมาเลยนะคะป้านาถรับซื้อค่ะ ศูนย์หกสอง หกสองเจ็ด สองห้าห้าห้า นะคะ add ไลน์ป้านาถมาเลยนะคะป้านาถขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับท่านที่จะกรุณาแบ่งปันป้านาถนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ